ครับสวัสดีครับผมโอ๊ค Wongphai นะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันที่สวนไผ่อันดามันแบมบูเหมือนเดิมนะครับสวนไผ่ในหุบเขา นะครับ และนี้ช่วงของรายการแบมบูโอลูมิไลนะครับก็มา ทำความรู้จักไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นไผ่นำเข้าจากลาตินอเมริกาก็หลายๆคนก็คงจะร้องอ๋อแล้วพอพูดคำนี้มาด้านหลังผมนี่เป็นไผ่เก้าดาวนะครับตัวที่อยู่ในมือผมนี่คือไผ่เก้าดาวสองสีคือจะมีแถบสีเหลืองกับสีเขียวนะครับโดยที่ตอนเล็กๆเนี่ยไผ่เก้าดาวสองสีเนี่ยจะเป็นสีเขียวล้วนและโตมาถึงจะมีแถบสีเหลืองๆปนนะครับในบรรดาไผ่เก้าดาวที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันถึงแม้ทางลาตินอเมริกาเขาจะเคลมว่าไผ่เก้าดาวเป็นไผ่ที่แข็งแรงที่สุดในโลกแต่เราก็เคย ได้ตัดไม้แล้วมาวัด ค่า strength มันจริงๆว่ามันแข็งที่สุดจริงไหมก็เอาจริงๆก็ไม่จริงนะไผ่ในเมืองไทยหลายๆตัวแข็งกว่านะครับอย่างไผ่เลี้ยงนี่ก็แข็งกว่า นะครับไผ่ตรงเนี้ยนะครับโอเคก็ อาจจะเป็นเรื่องทางการค้าการอะไรเขาก็ต้องพยายามขายของที่เขามีนะครับพูดถึงค่าความแข็งแรงและไผ่เก้าดาวก็ถือว่าหลายๆตัวที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ความแข็งแรงอยู่ในระดับที่ใช้งานได้แล้วแหละก็แข็งแรงนะครับตัวเก้าดาวสองสีเนี่ยเป็นตัวที่ไม้แข็งแรงมากตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไม้แข็งนะอันนี้ยอมรับว่าไม้แข็งนะครับ ข้อสั้นไม้แข็ง แต่ นะครับคนที่เคยได้ไปเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนป่าไผ่หรือจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่เชียร์ให้ปลูกอ่ะครับด้วยเหตุผลที่ว่านะครับ ไผ่เก้าดาวสองสีเนี่ยลำอ่อนเขามีขนคันนิดหน่อยนะครับมาดูที่ลำอ่อนครับ นี่ฮะ จะมีขนคัน นะครับเพราะฉะนั้นลำอ่อนนี่ก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ข้อเสียที่ร้ายแรงเพราะว่า ในลำแก่เนี่ยนะครับพอ ลำแก่แล้วขนหลุดออกไปเยอะนะครับ ก็ยังมีความคันอยู่นิดหน่อยนะครับพอจับดูเนี่ยมีขนทิ่มๆย้อนเพราะฉะนั้นเป็นไผ่ที่ต้องถือว่ายังมีความคันอยู่นะครับเรา จะได้ยินคำบอกว่าไผ่เก้าดาวเนี่ยมันตอนเล็กๆมันมีหนามพอถึงจุดหนึ่งที่มันโตไปแล้วเนี่ย นะครับเป็นโตเต็มวัยแล้วมันไม่มีหนาม แต่ว่าคำนี้ใช้ไม่ได้กับเก้าดาวทุกตัวที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับ เพราะว่าไผ่เก้าดาวสองสีเนี่ยนะครับถึงแม้ลำจะใหญ่แล้วนะครับแต่ถ้ามีช่องแสงข้างๆ เปิดแล้วตาล่างๆเขาได้รับแสงเนี่ย เขาจะแทงกิ่งหนามออกมานะครับเหมือนไผ่สีสุกเลยเนี่ยแทงมาตาม เนี่ยอันนี้เนี่ยหน่อฟอแล้วก็แทงกิ่งแนวนอนออกมาเนี่ยเป็นหนามเต็มไปหมดเลย นะครับ ถึงแม้ว่าลำจะขึ้นไปใหญ่แล้วนะครับ ถ้ามีช่องแสงเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ดูอันนี้จะเห็นชัด อันนี้ก็ลำมีขนคันนะเราไม่ค่อยอยากจับมากนะครับ เนี่ยฮะ คือเนื่องจากมุมเนี้ยมีแสงเข้ามา แล้วตากิ่งเนี้ยมันได้รับแสงปุ๊บ มันก็แตกออกมายากมากในเรื่องการจัดการสำหรับไผ่เก้าดาวสองสีถ้าเราจะไปปลูกเป็นแปลง จะจัดการยังไงให้มันไม่มีหนามแบบสนิทเลยอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะไปปลูกเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงามอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าปลูกเท่าที่พอดูแลไหวสักกอ2กอ5กออะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะ พอจัดการได้นะครับแต่ถ้าปลูกเป็นแปลงเยอะๆเนี่ยตัวนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับที่ประสบการณ์ที่เคยไปเจอเวลาตัดลำไปแล้วเนี่ย ออกเป็นแขนงหนามตามพื้นเลยนะครับ และหนามยาวมากหนามยาวเป็นนิ้วเลยจะให้มาดูหนามมันว่าหนามมันยาวขนาดเนี้ย เนี่ยเทียบกับนิ้วผม เนี่ยความยาวหนามเขา ประมาณ1นิ้วกว่าๆ1นิ้วครึ่งเลยนะฮะอันตรายมากฮะซึ่งถ้าเกิดตอนตัดลำมันจะออกมาเป็นแนวนอนตามพื้นเต็มไปหมดเลยครับเหมือนไผ่ป่า นะครับ ถ้าสะบัด ขึ้นมาสูงโดนขาโดนแขนก็ไม่ดีแล้วถ้าโดนตาก็คงจะอันตรายมากนะครับโอเค นะครับก็ไม้ใช้งานได้แต่ว่าต้องถือว่า ไม่จบในเรื่องการจัดการนะครับสำหรับไผ่เก้าดาวสองสีผมก็คงขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ